วิธีการประกาศบทปริตร สำหรับผู้ที่จะประกาศพระปริตรนั้น จะต้องเป็นผู้ชำระพระรัตนตรัยให้บริสุทธิ์เสียก่อน การประกาศจึงจะเกิดอานุภาพคุ้มครอง เช่น ต้องถอดวัตถุปลุกเสกทั้งหมดที่สวมใส่ หรือที่ยึดถือครอบครองไว้ นำออกให้หมด แล้วจึงประกาศบทปริตร นั่งคุกเข่า หรือพับเพียบ หรือสะดวกท่าไหนก็นั่งท่านั้น เช่น นั่งเก้าอี้ เป็นต้น พนมมือขึ้น ตั้งใจระลึกถึงพระรัตนตรัย แล้วกล่าวว่า ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สาม ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง กำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โทษอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงอดโทษ จงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะระมัดระวัง สำรวมในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ต่อไป